สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR650F นะครับผมคันนี้ปี 13.15 นะครับ คันนี้สีดำหล่อๆเลยนะครับผม ของแต่งมาพร้อมท่อฟูลDAIVOนะครับตัวนี้ท่อแท้นะครับมีโลโก้ ยิงตรงนี้ให้ครบนะครับผม ยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับมีสปูนยกล้อหลังนะครับผม พักเท้าคนซ้อนแต่งนะครับ ชุดหลังแต่งนะครับผมตัวนี้ชุดเบาะหลังแต่งนะครับเบาะแต่งหมด ครอบถังคาร์บอนกันลื่นข้างถังนะครับ อุดหัวโช้คตรงนี้กุญแจ2ดอกครบประกับแต่งนะครับปลอกแฮนด์ มือคลัตช์มือเบรกแต่งครบนะครับผม พร้อมสายถักนะครับผมชิวหน้าแต่งมีกระจกวิงนะครับผม นี่เป็นกระจกนะครับเปิดออกได้นะครับ รถรวมๆก็สวยนะครับผม เล่มหน้า18สะอาดหมดนะครับ ตัวนี้มีฟิล์มกันรอยหน้าจอด้วยนะครับเลขไมล์ 43,000 นะครับไมล์แท้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ หล่อๆเลยนะครับคันนี้ เอกสารครบเล่มโอนนะครับคันนี้ราคา 139,000 นะครับผมรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ประมาณนี้ครับแฟลลิ่งแต่งครบนะครับผม รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ